สวัสดีครับผม ไม่อยากผ่ามาหาหมอซันครับ วันนี้ครับใครกำลังขอหัวใจมารัวๆขอหัวใจมารัวๆครับกับวันนี้ครับกับ หัวข้อที่มีชื่อว่าสามหลักยึดสำหรับ สามหลักยึดสัจธรรมสำหรับคนท้อเบื่อเครียดกับอาการเจ็บป่วยให้คุณได้ไปต่อครับ สวัสดีครับไม่อยากผ่ามาหาหมอซันครับวันนี้ครับหมอซันขออนุญาตมาเร็วๆสั้นๆครับ พอดีมันเกิดเขาเรียกอะไรความรู้สึกดีๆอยากจะแบ่งปันกับบรรยากาศดีๆทุกคนครับตอนนี้ผมอยู่นี่ฮะข้างหลังผมเป็นทะเลสาบเลยทุกคนนี่นะฮะอยู่ริมเลคนะครับแล้วก็มีบริเวณสระว่ายน้ำนะครับคือมันเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างดีก็เลยรู้สึกว่า vibe หรือ vibration หรือแบบความรู้สึกมันดีแล้วรู้สึกอยากจะแบ่งปันสิ่งดีๆกับทุกๆคนเนาะก็เลยมาในหัวข้อนี้แล้วก็ได้ไอเดียว่าเออ ตอนนี้ผมเชื่อว่าอาจจะมีหลายคนกำลังเครียดกำลังกังวลกำลังไม่สบายใจกำลังท้อแท้กำลังสิ้นหวังกำลังเป็นทุกข์กำลังรู้สึก เบื่อกับในสิ่งที่คุณเป็นวันนี้ครับผมมาสามหลักที่จะทำให้คนลองเอาไปใช้กันดูนะแล้วผมรับรองเลยว่าถ้าคุณฟังคลิปนี้จบคุณจะได้ไอเดียอะไรบางอย่างและคุณจะตระหนักรู้อะไรบางอย่างเหมือนที่หมอซันได้ตระหนักในการรักษาคนไข้กว่าเกือบ สองหมื่น เคสเนี่ยที่หมอซันรักษามาเนี่ยทำให้ทุกคนอาการที่แบบเป็นพวกคอเสื่อมทับเส้นแล้วค่อยๆอาการดีขึ้นเนาะถ้าใครกำลังขอขอหัวใจมาเร็วแล้วก็ขอหัวใจมารัวๆแล้วกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะวันนี้ก็มาแบบ มาแบบเร็วๆกระทันหันเนาะก็ไปเลยดีกว่านะฮะวันนี้ฮะ ทุกคนฟังผมนะ วันนี้คุณกำลังกังวลอยู่ใช่ไหมอ่าคุณบงอ่าคุณบงคุณพี่ชายคุณนาคุณอะไรคุณกำลังกังวลอยู่คุณกำลังไม่สบายใจอยู่คุณกำลังท้อแท้กับสิ่งที่คุณเจออยู่ วันนี้คุณสุขภาพคุณรู้สึกมันไม่เป็นที่ถูกต้องแล้วคุณรักษามาเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นการกินยาก็แล้วกายภาพก็แล้ว นวดกดจุดก็แล้วจัดกระดูกก็แล้วทำมาหลายๆอย่างแล้วแม้กระทั่งบัตรเคสไปผ่าตัดคุณก็ทำมาแล้วแล้วคุณยังไม่ดีขึ้น วันนี้ผมมีสารมาทำให้คุณเข้าใจว่าจริงๆแล้วอะ ถ้าคุณเอาสิ่งนี้มาใช้นะผมรับรองเลยว่า คุณจะดีขึ้นไวกว่าคนอื่นเออวันนี้อาจจะไม่หายแต่คุณจะดีขึ้นไวกว่าเนี่ย หลักสัจธรรมข้อที่หนึ่งนี่คือหลักสัจธรรมนะมันคือกฎ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันดีเสมอครับ ทุกคนพิมพ์มาครับทุกอย่างที่เกิดขึ้นโอ้ยาวไปทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันดีเสมออ่ะใครใครใครได้ยินแล้วขอหัวใจไหมหน่อยใครได้ยินแล้วขอหัวใจมาทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันดีเสมอ หมอ ป่วยจะตาย ป่วยจะเดินไม่ได้ตอนนี้จะติดเตียงตอนนี้แบบอะไรเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงกับชีวิตดีจะเป็นซึมเศร้าอยู่แล้วยาแพนิคก็กินหมอจะบอกว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันดีเสมอใช่ครับผมยังยืนยันว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันดีเสมอครับ คุณต้องศรัทธาในผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ผมแค่เท้าความนิดนึงฮะ คุณรู้ไหมครับว่าแม่หมอซันเคยกระดูกหัก คุณรู้ไหมว่าแม่หมอซันเป็นเข่าเสื่อมเป็นขาโก่ง ถ้าวันนั้นแม่หมอซันไม่เป็นข้อเข่าเสื่อมไม่เป็นเรื่องขาโก่งแล้วมีแต่คนบอกว่าต้องผ่าตัดและผมยืนกรานว่าจะไม่ต้องผ่าตัดผมเห็นแม่ผมเนี่ยปวดมากทรมานมากเดินลำบากมากๆขึ้นบันไดก็ยาก แต่ผมยึดมั่นว่าโอเคไม่เป็นไรตอนจบมันจะดี สุดท้ายทุกวันนี้แม่ไปเที่ยวมาไหนมาไหนได้คุณไปดูคลิปเก่าๆได้เลยแม่ไปญี่ปุ่นได้แม่ขึ้นลงบันไดได้แม่ไปไหว้พระได้ เห็นอะไรไหมครับ ในตอนที่มันเกิดเหตุกับคุณนะฮะใช่ฮะมันมืดมัวมันงงไม่รู้จะเอายังไงมันจะจะถูกแต่ ตอนจบมันดีเสมอ แม่หมอซันเคยล้มและกระดูกหักโอ้ตอนนั้นเซ็งมากเบื่อมากท้อแท้แม่เครียดมากเจ็บมากผมก็เครียดเหมือนกันที่ล้มและกระดูกหักเพราะไม่เข้าใจเรื่องกระดูกพรุนไม่เคยศึกษาเรื่องกระดูกพรุนไม่เคยให้ความสำคัญกับเรื่องกระดูกพรุนก็ได้แม่แม่อุบัติเหตุและเกิดการล้มตอนนั้นก็โทษตัวเองว่าตัวเอง แต่สุดท้ายตอนจบคุณรู้ไหมฮะด็อกเตอร์ซันแคลเซียมมันเกิดมาจากที่แม่ผมล้มและกระดูกหักนี่แหละฮะ ถ้าผมไม่เกิดเหตุการณ์นั้นผมคงไม่ตระหนักและไม่คงทำด็อกเตอร์ซันแคลเซียมออกมาช่วยคน ล่าสุดมีคนไข้คนหนึ่งส่ง บี เอ็ม ดี มาให้ผมอาการคือ บี เอ็ม ดี แบบดีมากคือดีกว่าแม่ผมหลายร้อยเท่าหลังจากที่กินด็อกเตอร์ซันแคลเซียมไป คุณเห็นอะไรไหมฮะ ดังนั้นฮะ วันนี้คุณกำลังเครียดอยู่หรือเปล่าคุณแก้วตาคุณเฉลิมพลคุณสองสวรรค์ หรือคุณกำลัง happy อยู่ใช่ไหมฮะคุณกำลังจะไปเที่ยวกำลังไปเที่ยวญี่ปุ่นอยู่อ่าใช่ไหมฮะคุณอรวรรณ วันนี้ฮะ ผมจะบอกแค่ว่า ตอนจบมันดีเสมอ อย่างคุณอรวรรณเคยมาหาผมตอนนั้นเดินไม่ได้รักษามายังไงก็ไม่เคยดีขึ้นตอนนี้ไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นได้ไปไหนมาไหนได้ขึ้นรถไฟได้ขึ้นรถเครื่องบินได้ คุณดูสิครับว่าแล้ววันนี้ฮะ ถ้าคุณไม่เชื่อว่าตอนจบคุณจะดีฮะ คุณจะรู้สึกไงฮะคุณก็จะมีแต่ความรู้สึกเศร้าความรู้สึกเซ็งความรู้สึกท้อแท้ ถูกต้องไหมฮะ แล้วคุณลองย้อนกลับไปสังเกตฮะทุกเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับคุณ คุณดูนะนี่คือสัจธรรมคุณเถียงไม่ได้ ทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคุณ มันส่งให้วันนี้คุณดีกว่าเมื่อวานถูกต้องไหมฮะ ใครว่าถูกขอหัวเราะมาแล้วพิมพ์ว่าถูกมาให้หน่อย ใครว่าถูกขอหัวเราะมาแล้วพิมพ์ว่าถูกมาให้หน่อย คุณลองสังเกตดูนะฮะ ทุกเรื่องราวที่ตอนแรกมันดูแย่มันดูไม่ใช่มันดูไม่ถูกต้อง แต่สุดท้ายตอนจบมันดีและวันนี้คุณก็ดีกว่าเมื่อวาน เก็ตไหมอ่าถูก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 เห็นไหมทุกคน คุณลองสังเกตดูสิ เพราะฉะนั้นครับ มันมีหลักข้อหนึ่งใน iCare หก ที่หมอซันสอนในคนไข้ว่า คุณน่ะไปเอาความรู้สึกตอนจบมาใช้ตอนนี้เลย คุณไปเอาความรู้สึกตอนจบมาใช้ตอนนี้เลยว่าเออเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเดี๋ยวมันก็จบ เก็ตปะ เก็ตไหมทุกคน เก็ตปะทุกคน ข้อที่สองฮะ วันนี้ฮะ จากเมื่อกี้เลยฮะในเมื่อคุณรู้ว่าตอนจบมันดีคุณรู้สึกดีตอนนี้เลยไม่ได้หรอหมอจะบ้าแล้วมันปวดจะตายมันเดินไม่ได้มันจะติดเตียงอยู่แล้วมันรักษาไม่เคยหาย เดี๋ยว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 ไอ้รักษาไม่เคยหายคุณกำลังคิดอยู่กับอดีตคุณอยู่กับปัจจุบันก่อนคุณยังไม่เคยวิธีการรักษาที่ถูกต้องหรือเปล่าถ้าวันนี้คุณรักษาถูกแล้วคุณหายปวดเหมือนคนไข้กับหมอซันหลายๆคนก็จบแล้วไหมฮะมันคุณรู้สึกดีตอนนี้เลยฮะ รู้สึกดีตอนนี้เลยฮะ โฟกัสกับปัจจุบัน เลิกโฟกัสกับอดีตนี่ก็เป็นสิ่งที่หมอซันสอนในคอร์ส I Care Six เหมือนไอ้ใน Care Eight เหมือนกันอยู่กับปัจจุบันฮะ อยู่กับปัจจุบันขณะฮะปัจจุบันคืออะไรฮะทุกคนฮะหายใจเข้าสูดครับ หายใจออกสูดครับ หายใจเข้าสูดครับ หายใจออกสูดครับนี่ฮะการโฟกัสอยู่กับปัจจุบันฮะ หายใจเข้าครับ หายใจออกครับอ่ะคุณลองคิดจินตนาการว่าตอนนี้คุณอยู่กับหมอซันที่นี่ตรงนี้ฮะแล้วมันรู้สึกดีมันเบามันคลายอยู่ข้างกามริม lake ริมทะเลสาบแบบนี้นะฮะท้องฟ้าแบบนี้อยู่ข้างริมสระว่ายน้ำแบบนี้ happy แบบนี้มีความสุขแบบนี้คุณลองตั้งจิตตั้งใจแล้วคุณลองจินตนาการว่าตอนนี้คุณอยู่ที่นี่แล้วลมสูดลมหายใจลึกๆหายใจออกเบาๆนี่ฮะคือการอยู่กับปัจจุบันฮะการที่คุณกำลังนั่งฟังหมอซันอยู่แล้วคุณกำลังคิดตามหมอซันคุณอยู่กับปัจจุบันแล้วคุณกำลังนั่งฟังหมอซันแล้วคุณเฮ้ยไม่จริงไม่ใช่คุณกำลังเอาความเชื่อในอดีตมาบอกในปัจจุบันแล้ว ถูกต้องไหมฮะ เก็ตไหม เก็ตไหมเพราะฉะนั้นคุณสามารถที่จะรู้สึกดีได้ตอนนี้เลย วันนี้ผมไม่สอน how to นะผมไม่สอนวิธีการรักษานะ วันนี้ผมสอนเรื่องการคุณปรับจิตใจปรับ mindset คุณล้วนๆนี่คือการหลักสัจธรรม คุณอยู่กับปัจจุบันและคุณรู้สึกดีได้ตอนนี้เลย อย่าลืมคุณยังมีลมหายใจคุณยังได้ยินหมอฟันหมอซันพูดบางคนคนไข้ตายไปแล้ว บางคนคนไข้ไม่ได้ยินสิ่งที่หมอซันบอกบางคนตามองไม่เห็นแต่คุณยังมีตามีหูที่คุณยังได้ยินอยู่ เห็นหรือยังฮะ เห็นหรือยังฮะคุณแค่ยังไม่เจอวิธีการรักษาที่มันถูกต้องที่คุณไม่เคยเข้าใจ ถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นอันนี้เอามาเตือนเอามาบอกกัน แล้วข้อสุดท้ายข้อที่สามก่อนที่ผมจะจากกันไปพอดีผมเรียกละ หลักสัจธรรมข้อที่สาม คุณต้องหาหลักฐานมา support ในสิ่งที่คุณอยากได้อยากมีและอยากเป็นเช่น เมื่อกี้ผมบอกคุณแล้วว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตอนจบมันดีเสมอแต่ตอนนี้มันดูไม่ดีหน้าที่คือคุณรู้สึกดีตอนนี้ถ้าคุณบอกคุณรู้สึกดีไม่ได้คุณไปหาหลักฐานเลยฮะมีใครที่ปวดเหมือนคุณที่ป่วยเหมือนคุณที่เป็น panic เหมือนคุณที่เครียดเหมือนคุณที่รู้สึกแย่เหมือนคุณที่รู้สึกว่ามันอาการหนักกว่าคุณ คุณไปดูในช่องหมอซันหมอฝังเข็มคุณไปดูคลิปรีวิวให้กันแล้วคุณเสพ เอามาเป็นหลักฐาน ว่าสักวันฉันต้องดีขึ้นเหมือนเขา สักวันฉันต้องมีชีวิตที่ดีขึ้นเหมือนเขา ไม่เชื่อคุณลองทำดูผมกล้าท้าเลยว่าคุณจะรู้สึกดีขึ้นเลยทันที วงเล็บคุณต้องไม่กั้น ไม่จริงหรอก หมอโม้ไม่เชื่อลองทำดูก่อน พระพุทธเจ้าบอกแล้วว่าไม่จำเป็นต้องเชื่อในสิ่งที่คุณหมอบอกไม่จำเป็นต้องเชื่อในสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่บอกคุณลองทำคุณบอก ผมบอกเลยการที่คุณมาได้ยินคลิปนี้ไม่ใช่เหตุบังเอิญ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวทุกอย่างอาจจะดลพระเจ้าหรืออะไรดลบันดาลให้คุณมาเจอคลิปนี้แล้วคุณได้เกิดการตาสว่างและตื่นรู้ในสิ่งที่หมอซันพูด และเชื่อเหลือเกินว่าถ้าคุณเอาสามข้อนี้ไปใช้ ผมกล้าท้าเลยคุณจะดีขึ้นกว่าคนที่เคยไม่เคยใช้สามเทคนิคนี้ที่หมอซันสอนเลย ถ้าคุณต้องการจริงๆลงเรียนอย่างลึกซึ้งผมแนะนำแนะนำคุณไปเรียนในคอร์ส iCare หก สั่งจิตพิชิตความปวด สิบแปด เคล็ดลับผมจะสอนวิธีการปรับจิตปรับใจปรับ mindset ให้คุณอยู่กับปัจจุบันที่คุณเข้าใจว่าคุณสามารถจะหายป่วยได้เลยบางทีที่คุณอาจจะไม่ต้องเป็นฝังเข็ม อาจจะดีขึ้นเลยนะยายังไม่ทั้งทานเลยก็ได้ ผมเชื่อว่าใครฟังคลิปนี้คุณต้องรู้สึกดีถูกต้องไหมฮะ ใครชอบพิมพ์ว่าดีมากๆหน่อยแล้วฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันสำหรับวันนี้ ทางเลือกใหม่ในการหายปวดได้อย่างยั่งยืนไม่ต้องมาหาผ่าตัด เจอหมอซันสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปดีกว่า ฝากบรรยากาศให้ชมมาทุกคนนะผมมันดีอ่ะ คือถ้าไม่ไม่ได้ไว้แบบนี้จะไม่ได้ไลฟ์นะอันนี้พูดตรงๆเพราะว่ามันทะเลสาบ มันสระว่ายน้ำ โอเคไหมทุกคนมันดีมากๆ